นายแพทย์มณเฑียร สิริสุนทรลักษณ์ เป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อ แล้วก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลัง แล้วก็ ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม อยากจะอธิบายนิดนึงเรื่องข้อเข่าเสื่อมกับข้ออักเสบเนี่ยมันมันมีความแตกต่างกันอยู่ อย่างข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเราเรารู้เราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเป็นเรื่องของความเสื่อม ซึ่งทุกคนจะต้องเจอเจอโดยเฉพาะวัยสูงอายุทุกคนนะครับคำว่าข้ออักเสบ อันนี้เป็นคำที่ที่สำคัญนะอยากให้พวกเราทำความเข้าใจตรงนี้ว่ามัน มันเป็นเรื่องของการอักเสบ นะครับ การอักเสบเนี่ยแน่นอนนะมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันมีปวดบวมแดงร้อนถูกไหมครับ อาหาร อาหารนี่บางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับข้อเสื่อม จริงๆแล้วมันมันมันเป็นเป็นเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ ที่อาจจะทำให้เกิดการอักเสบนะครับ อาหาร บางประเภท โดยเฉพาะพวกเนื้อสัตว์ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่ในพวกข้ออักเสบเกาต์ถูกไหมครับพวกนี้เป็นเนื้อสัตว์แน่นอน เพราะมีกรดยูริกสูงถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอาหารพวกนี้ก็อาจจะมีส่วนบางคนอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทานอาหารพวกนี้ทีไรได้เรื่องทุกทีเลย อาหารประเภทหมักหมักดองดองเนี่ยมักจะมีปัญหา โดยเฉพาะ ปลาร้า ปลาร้าครับ คือมันมันแปลกมากเลย ซึ่งถ้าถ้าไปดู สมัยโบราณเนี่ยเขาเขาเขาสืบทอดกันมาว่าอาหารพวกนี้มันแสลงนะ มันแสลง อาการแสลงนี่ไม่ใช่การแพ้นะ แต่เป็นอาการผิดสำแดง การผิดสำแดงก็คือมันจะมีปัญหากับบางคน หรือคนคนเดียวกันแต่ว่าช่วงวัยต่างกันเนี่ย เมื่อก่อนทานไม่มีปัญหา แต่พอมีอายุทานแล้วมีปัญหา โอ้ อันนี้นะฮะ ผมว่ามันน่าคิดเหมือนกันนะฮะ อาหารเนี่ยให้ดูแลให้ดี เพราะถ้ามันเป็นสาเหตุเนี่ย แล้วเราไม่เอาสาเหตุออกเนี่ย ไม่หายนะครับ หรือเดี๋ยวมันก็กลับมาอีก ลองลองกลับไป คิดดูนะบอกว่าน่าสนใจนะครับ คุณภาพชีวิตเสียแน่นอนฮะคือถ้ามันเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปไหนไม่ไหนไม่ได้ ก็ต้องนั่งรถเข็นใช่ไหมฮะไปไหนก็ไม่อยากไปถูกไหมครับ ถ้าเราเดินไม่ได้เราเป็นภาระกับลูกหลานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับลดน้ำหนักแน่นอนถ้าทำได้ดีที่สุดกายภาพบำบัด อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ แต่หมอว่าก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะถ้าเรารู้จักดูแลตัวเอง การใช้ยาลดการอักเสบ นะฮะอันนี้ก็เป็นที่เราใช้กันอยู่แพร่หลายอย่างที่ทราบๆกันนะฮะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การใช้ข้ออย่างทนุถนอมนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ต้องทราบกันนะฮะท่ากายบริหารนะฮะบริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับ โดยการนั่งงอเข่าแล้วก็ยกเข่ายก ยกขาขึ้นเหยียดตรงนะกระดกข้อเท้าขึ้น เกร็งสักสิบวินาทีนะครับแล้วเอาลงนะฮะทำสลับกันสองข้างสักยี่สิบครั้งวันละสัก สามสี่ รอบ มันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อต้นขาเราแข็งแรงขึ้น เวลาจะลุกจะนั่งก็จะสบายขึ้นนะครับเนาะ ถัดไปเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ ก็ หมอนรองกระดูกเป็นอวัยวะที่เสื่อมเร็วก่อนเพื่อนเลยนะฮะพออายุสามสิบปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเสื่อมละหมอนรองกระดูกจะเสื่อมก่อนเพราะจะมีปัญหาได้ในกรณีที่มีการกระตุ้นโดยการใช้งานหรือการบาดเจ็บเกิดขึ้นถ้ามันไปกดตรงเอตรงทางออกรากประสาทก็จะทำให้อาการปวดลงขาในกรณีที่เป็นหมอนรองกระดูกสันหลังช่วงเอวแต่ถ้ามันเป็นที่ที่คอก็จะลงแขนนะอาจจะปวดแล้วก็ชานะครับแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วมันปวดได้ไงล่ะมันก็อธิบายได้จากเวลามีกระบวนการการบาดเจ็บเกิดขึ้น มันจะมีการอักเสบตามมาเสมอ ไอ้การอักเสบนี่แหละมันเป็นกระบวนการ ที่ร่างกายเนี่ย พยายามที่จะปรับตัวพยายามที่จะช่วยตัวเองนะครับในการที่จะซ่อมแซมหรือในการที่จะส่งสัญญาณเตือนว่าเรามีปัญหานะต้องพักต้องหยุดละ ถูกไหมครับไม่งั้นมันก็จะเกิด หนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งมันไปแตกออกมาแล้วไปทับเส้นประสาททับไขสันหลังเนี่ยถ้าเป็นที่คอเนี่ยอัมพาตเลยนะครับ คนไข้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นคนอายุน้อยนะวัยทำงาน พวก ที่ต้องใช้แรงงานใช้หลัง หรือแม้แต่พวกงานออฟฟิศก็ตามทีเนี่ย เวลาเรานั่งเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักมันกดทับที่หมอนรองกระดูกสันหลังช่วงเอว เต็มๆเลยนี่มันก็จะเกิดการเสื่อมเกิดขึ้นเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ ไม่ไม่ใช่แต่เฉพาะพวกที่ยกของหนักอะไรเงี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คอเนี่ย ที่คอเนี่ยถ้าเราใช้คอมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่าที่ฮิตกันเป็นปัจจุบันปัจจุบันนี้ฮิตกันมากคือสังคมก้มหน้าหมอนรองกระดูกปกติเนี่ยมัน ถ้ามันถูกกดทับนานๆเนี่ย มันก็จะเสื่อม เสื่อมเร็ว เพราะฉะนั้นเป็นโรคยอดฮิตเลยฮะสมัยเนี่ยสังคมก้มหน้าเนี่ยหรือพวกที่ทำงานออฟฟิศเนี่ย หรือใช้คอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์มือถือมากๆเนี่ย เป็นอะไรที่แบบกำลังมาแรง แล้วเป็นกันได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยด้วย แนะนำว่าพยายามอย่าก้ม หันหันเอ่อพยายามสนใจสิ่งแวดล้อมบ้าง มองดูคนนู้นคนนี้บ้างคุยกับคนอื่นบ้าง อย่าอย่าก้มหน้าก้มตาใช้โทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ อาการ นะฮะส่วนใหญ่ก็จะปวดปวดปวดหลังปวดคอใช่ไหมฮะ เพราะ เวลามันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อแถวนี้มันต้องทำงานหนักขึ้นมันมันส่งสัญญาณเตือนมันก็จะเกร็งตัวก็จะเกิดการตึงตัวของกล้ามเนื้อก็ทำให้ปวดคอปวดหลัง หรือปวดเส้นประสาทจากการกดทับนะถ้าที่ที่คอก็จะลงแขน อาจจะปวดลงแขนหรือชา ลงแขนถึงปลายนิ้วเลยนะฮะอันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่ามีการกดทับเส้นประสาทแล้วนะครับแล้วก็ หรือถ้าเป็นที่ขา มันก็จะถ้าเป็นที่ช่วงเอวนะครับมันก็จะกดทับเส้นประสาทที่ไปเป็นส่วนประกอบของเส้นประสาทขาหรือที่เรียกว่า sciatic nerve นะฮะหรือหรือถ้าถ้าถ้า ที่รู้จักกันคือ sciatica ในภาษาอังกฤษนะฮะก็คือการกดทับเส้นประสาท sciatic นะฮะแล้วก็ทำให้เกิดทำให้เกิดอาการปวดลงขาอาจจะปวดตั้งแต่ช่วงสะโพกนะฮะลงมาที่ต้นขาด้านหลังลงมาใต้ข้อพับลงมาที่น่องลงมาที่ปลายเท้านะฮะอาจจะทำให้ มีอาการชาหรือมีการอ่อนแรงถ้ากดเป็นระยะเวลานานๆของไอ้ตัว ข้อเท้าหรือหัวแม่เท้า นิ้วเท้าเนี่ยก็เป็นไปได้